เมนูแรกที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับผมจะทำเกี๊ยวทอดครับ สำหรับตัวน้ำจิ้มก็จะมีพริกมีกระเทียมนะครับซึ่งตัวพริกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปโขลกกับกระเทียมกระเทียม2กลีบนะครับพริก แล้วแต่นะครับจะใช้ทั้งเม็ดก็ได้หรือว่าจะเอาเมล็ดออกก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของครกนะครับใส่ลงไปทั้งหมดเกลือครับผม ถ้าบางคนชอบกลิ่นแบบน้ำปลาจะใช้เป็นน้ำปลาก็ได้นะครับแล้วก็โขลกฮะ เรียบร้อยนะครับพอเสร็จแล้วในการทำซอสนะครับผมใช้หม้อสเตนเลสนะครับยิ่งซอสที่มีน้ำตาลเนี่ยนะฮะการที่เราใช้อุปกรณ์ที่กระจายความร้อนได้ดีนะครับ ช่วยเยอะมากทีเดียวนะครับจะทำให้ซอสของเราเนี่ยนะครับไม่ต้องเปิดไฟแรงเคี่ยวด้วยไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับการกระจายความร้อนเขาจะทั่วถึงต่อมานะครับใส่น้ำเปล่าลงไปครับตามด้วยน้ำส้มสายชูนะฮะเป็นน้ำส้มสายชูข้าวแล้วก็น้ำตาลทรายครับ แล้วพลก็นำมาตั้งไฟนะครับ ผมใช้หม้อสเตนเลสที่มีความหนาหลายชั้นนะครับการกระจายความร้อนก็กระจายได้ดีประหยัดพลังงานนะครับในขณะเดียวกันซอสก็ไม่ไหม้นะครับโดยเฉพาะซอสที่มีส่วนประกอบเป็นน้ำตาลค่อนข้างสูงนะครับเอาละละนั่นก็เป็นส่วนของซอสนะครับเดี๋ยวพอเขาเดือดเราก็จะหรี่ไฟและเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับให้ข้นขึ้นเล็กน้อยสำหรับตัวไส้นะครับเราก็มีรากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็โขลก ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับตัวเนื้อสัตว์ที่เราจะใช้นะครับผมมีกุ้งนะฮะ หลังจากโขลกเนื้อกุ้งแล้วนะครับเราก็ใส่หมูบดลงไปครับ ปรุงรสอย่างง่ายๆนะครับซีอิ๊วขาวครับ คนนะครับให้เครื่องปรุงรสกระจายทั่วกันดีครับแล้วก็ตักออกมาพักไว้ครับส่วนซอสของเรานะฮะมาดูกันเล็กน้อยนะครับ คนครับผม ใช้ได้แล้วนะครับเราก็จะเอาซอสของเราออกมาพักครับ เอาละล่ะระหว่างที่เราพักซอสให้เย็นนะครับไส้ของเราพร้อมแล้วก็เหลือแค่ห่อแล้วก็นำไปทอดครับในการห่อถ้าเผื่อเรามีสกู๊ปไอติมก็ดีครับไม่มีเราก็ใช้ช้อนชานะครับทุกชิ้นจะได้เท่ากันหมดครับ วางลงตรงกลางนะครับ เราทาน้ำที่ด้านปลายนะครับ ปิดลงอย่างนี้นะฮะแล้วก็ จับด้านล่างครับเข้าหากันครับ ลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วครับเราวางใส่ถาดคลุมผ้าไว้ครับทำซ้ำจนหมดนะครับสูตรนี้ได้เยอะเลยทีเดียวครับในการทอดแป้งเกี๊ยวนะครับยิ่งเราใช้ไฟสูงเท่าไหร่เนี่ยแป้งเกี๊ยวเขาจะพองนะครับมี ฟองอากาศ ถ้าเกิดเราใช้ไฟต่ำก็จะค่อนข้างเรียบสำหรับเมนูนี้นะฮะเราจะทอดไฟไม่สูงมากดังนั้นเกี๊ยวของเราเนี่ยจะออกมาแป้งยังจะเรียบๆอยู่แต่จะกรอบนะครับทีนี้น้ำมันนะฮะก็ประมาณสัก150นะครับสาเหตุที่เราจะไม่ทอดน้ำมันสูงมากเพราะว่าตัวไส้ของเราเนี่ยยังเป็นไส้ที่ดิบอยู่นะครับพอแป้งเกี๊ยวนะครับมีสีเหลืองเข้มๆนะครับ เราตักขึ้นมาได้เลยครับหลังจากที่เราตักขึ้นมานะฮะ สีของแป้งเกี๊ยวเนี่ยจะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยครับ จัดเป็นของว่างง่ายๆนะครับเวลาที่มีแขกมาเยี่ยมบ้านนะครับและตอนนี้เกี๊ยวทอดของพลก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดสไตล์ไทยสไตล์จีนสไตล์ฟิวชั่นนะครับทุกอย่างอยู่ในพลพรรคนักปรุงถ้าแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดง่ายมากเลยครับกดปุ่มข้างๆตรงด้านนี้เลยครับ Subscribe รายการเราเลยครับ